แม่แม่ซานท่ามะนาวนี่โรงทานอะไร อ๋อกับเออกับแม่นีเนาะ อ่าแม่นีกล้วยแขกนาอ้อนี่กล้วยแขกนาอ้อร้านนี้อร่อยคุณโยม อ่าแม่นีกล้วยแขกนาอ้อร้านนี้อร่อย และก็โรงทานแม่ซานบ้านท่ามะนาว บริการด้วยข้าวกล่องข้าวกล่องอร่อยอร่อย อ่าดิลัชชันแซ่บหลายภาษาอังกฤษ ว่าแซ่บภาษา ดิลัชชัน ออกก็พอดีเป็นเอกภาษาอังกฤษมานะก็ต้องเข้าใจ เอกภาษาอังกฤษ English teacher อ่าขอบคุณเด้อคุณโยมเด้อเจ้าของโรงทานทุกโรงทาน อ่าเจ้าของเครื่องดื่มทุกเครื่องดื่มเป็นน้ำดื่มน้ำฉันน้ำอัดลม อ่าที่ส่ง อ่าชื่อเสียงเรียงนามมาให้ก็ขอเจริญพรขอบคุณขอบคุณจริงๆอ่าตอนนี้ก็คงจะ กำลังรอเวลาที่เราจะได้เข้าร่วมกิจกรรมในภาคบ่าย ในภาคบ่ายด้วยกันมีอะไรหลายๆอย่างที่จะร่วมทำในกิจกรรมในวันนี้ นอกจากคุณโยมจะได้ฟัง การ ปิดโครงการ ปิดโครงการ ท่องเที่ยวทำบุญเฉลิมพระเกียรติ โครงการเที่ยววัดทำบุญเฉลิมพระเกียรติเก้าวัด นำโดย หลวงพ่อพระครูดมวรานุวัฒน์นำญาติธรรมโอ้เป็นกอบเป็นกรรมอาตมาเห็นแล้ว ซาบซึ้ง แล้วก็งึดท่านทำได้ ท่านมีพลังท่านมี power สามารถที่จะรวบรวมคนได้เป็นพันในพริบตา ซึ่งก็เป็นภิกษุที่หาได้ยากคุณโยม เป็นพระที่ ทำงานด้วย ด้วยความอดทนด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความที่อยากจะเห็นสังคมมีศีลธรรม ด้วยความที่อยากจะเห็นลูกเห็นหลานเห็นญาติเห็นโยมได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ได้ ท่านได้เสียสละความสุขส่วนตัว เสียสละทั้งแรงกายทั้งแรงทรัพย์บางวันกลับถึงวัดเกือบสว่าง ได้สู้ทั้งงานเผยแผ่สู้ทั้งงานอบรม สู้ทั้งงานวิทยุงานเผยแผ่ทุกอย่าง ที่เป็นงานเผยแพร่ เผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยท่านทำทุกอย่าง วันนี้ก็เห็นแล้ว บุญกุศลที่คุณโยมได้ทำเต็มเปี่ยมอยู่แล้ว ที่ได้มาร่วมกันในวันนี้ เพราะฉะนั้นคุณโยมที่อยู่ด้านนอกถ้าเป็นห้องน้ำห้องท่าก็ เข้าไปห้องน้ำห้องท่าก็ให้ระวังทรัพย์สิน หรือว่าสิ่งของตัวเองอย่าทำให้มันหล่นจะออกจากห้องน้ำก็ให้ดูให้เช็คให้เรียบร้อย จะเข้าห้องน้ำก็เช็คดูให้เรียบร้อย ว่ามีอะไรหายหรือเปล่าหล่นหรือเปล่า อ่าคุณโยมพระเดชพระคุณหลวงพ่อส่งสัญญาณให้แล้ว อ่าส่งซิกให้แล้วบอกว่า อ่าเรียกโยมเข้ามาข้างในได้แล้วหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตร เจ้าวาดพระศรีอุดมวงศ์ส่งสัญญาณแล้วส่งซิกแล้ว ส่งหกมาบอกแล้วเมื่อกี้นี่ ส่งหกมาบอกแล้วว่าเข้ามาได้แล้ว มาก่อนนั่งก่อนคุณโยม มาก่อนนั่งหน้า อ่ามาก่อนนั่งหน้าคนที่มาทีหลังจะได้เดินง่าย มาก่อนนั่งหน้าคุณโยม ผีบ้านั่งหลัง ถ้าเป็นมุกเด็กๆนะคุณโยมอาศัยมุกเด็กๆมาหากินหน่อย ถ้าพูดว่าผีบ้านั่งหลังนี่จะไม่มีคนนั่งหลังเลยคุณโยมจะขึ้นมาข้างหน้าเกือบหมด <laughs> อ้าวหยอกเล่นๆล่องใจเจ้าเบิงพูดให้มีรอยยิ้มพูดให้มีเสียงหัวเราะมันจะได้ไม่ซีเรียสคุณโยม จะได้ไม่ซีเรียสเนาะ คนผู้ให้เว้ามวนเป็นอาตมานี่ละ <laughs> คนผู้ให้ไข่เติบคนผู้ให้เว้ามวน จานค่ำเขียวน้อยร้อยกิโล ตะก้อนเนี่ยเกียบร้อยซูมือเนี่ยเหลือบ่แล้วบ่พอแล้วคุณโยม น้ำหนักลดหวบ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  อาคุณโยมที่อยู่ด้านนอกได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากอาตมาภาพ ถ้าอยู่ในรัศมีที่ได้ยิน ถ้าคุณโยมเอาหูมาด้วยนะคุณโยมนะ คุณโยมต้องได้ยินอาตมานะ เข้ามาได้แล้ว กินข้าวก็กินแล้ว และก็ที่สำคัญก็อิ่มแล้ว และที่สำคัญมันก็ได้เวลาแล้ว และที่สำคัญก็ควรจะเข้ามาได้แล้ว อืม เพราะฉะนั้นคุณโยม ที่อยู่ด้านนอกเสียงมันออกไปด้านนอกไหม เสียงออกไปด้านนอกไหมแม่น้อย ออกนิดๆใช่ไหม พอได้ยินอยู่ใช่ไหม อ่าคุณโยมเข้ามาได้เลย หลวงพ่อบอกได้เวลาแล้ว มาก่อนนั่งหน้า ถ้าใครเข้ามาก่อนจะโชคดี อ่าในวันที่หนึ่งเวลาบ่ายสี่โมงเย็น ใครมาก่อนขอให้โชคดีใครมาก่อนอันดับต้นๆขอให้ได้สามตัว ใครมาทีหลังก็ได้สองตัวใครมาช้าสุดก็ให้มันตัวเดียว <laughs> ถึกเรียกวิ่งนะ <laughs> อ่านเร็วๆเข้ามาเลย